วันนี้นะคะ แล้วก็คือวันนี้อย่างที่บอกว่าเราค้นหา real model จริง ๆ คือน้องที่มาเนี่ยก็คือเป็น Face of Thailand แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าส่งไปที่ ในเอเชีย และหลังจากนี้เราก็จะแบบว่าส่งต่อระดับโลก
อย่างคุณสมบัติคนที่จะเป็นผู้ชนะเลิศในวันนี้ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ต้องดูเป็นแบบว่า standard ของโมเดลที่ได้มาตรฐานระดับโลก
นะครับแต่ละคนก็มีแบบ การเลือก มีการเลือกยังไงบ้างพี่
คือจะบอกว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็ เป็นนางแบบมาตรฐานเพราะว่าเขาผ่านการคัดเลือกกันมาแล้ว แต่ส่วนตัวสำหรับวันนี้มิกก็ดูความโดดเด่นของเขาในวันนี้ ว่าเขาจะ shine ออกมาที่สุดได้แค่ไหน
โจทย์หินของเราคืออะไรที่น้องๆจะต้องแบบจะต้องข้ามผ่านให้ได้
แน่นอนเรื่องการเดินแน่นอน
สำคัญเนาะ
ใช่ค่ะคนแบบ
ฝั่งนู้นนะฮะแต่ว่า
นะคะ
นะว่าจริงๆน้องๆรุ่นใหม่เก่งมากแต่สิ่งที่เราตามหาก็คือคนที่จะมีเอกลักษณ์มี signature นะคะที่จะโดดเด่นขึ้นมา วันนี้แหละว่าใครพลาดน้อยสุดโดดเด่นได้มากสุดก็จะเป็น Face of Thailand คนต่อไป
พี่พีมค่ะเชิญค่ะ
พี่นะคะอ๋อสำหรับพี่นะคะอยากได้คนที่ชายค่ะ ที่สามารถแบบรู้สึกว่าโดดเด่นแบบพุ่งออกมาตั้งแต่แรกที่ก้าวเดินค่ะ step แรกเลย